นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเอา M62 ครับ นานๆเจอนาแห้งครับ ลุยแต่นาปังมา มาดูชมไถแห้งแล้วกันครับ M62 มีท่อหนึ่งใบ มีทำตูดปั๊มนิดนึงครับ ผมไถเกียร์2นะครับ รอบก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 1,000 1,100 1,200ครับ เริ่มเข้าฤดูการไถนาฮุดแล้วครับภาคอีสานครับ จอดรถยังไม่ถึงเดือนนะครับ จอดประมาณ10 กว่าวันครับ ลุยงานอีกแล้วครับ ไถก็ไม่ใช่ไม่ไถลึกนะเพื่อนๆไถลึกอยู่นะครับ นี่ครับ มันชันนิดนึงครับ ดินมันแข็งด้วยครับ มันเร่งรถแรงไม่ได้ ถ้าเร่ง ถ้าเร็วเกินผานมันไม่เข้าครับผาน มันยังไงอ่ะ มันไม่ค่อยตักดินนะครับ นี่ครับรอบ เกียร์2ครับ2ไฮ คันนี้ ตอนได้มาผมออกรถปีที่แล้ว ตอนนี้ก็1,000 กว่าชั่วโมงครับ ผมทำปั๊มตั้งแต่100 ชั่วโมงแรกเลยครับ ไม่ไหวครับ มันเคยขับ47นะครับ แล้วทีนี้47คือไถน้ำไถแห้ง ไถทุกอย่างคือมันเกียร์2เกียร์เดียวจบ ไม่ต้องมาไล่เกียร์ อันนี้ถ้าสมมุติว่า ไถเหนียวเหนียวหน่อยเนี่ย แต่ก่อนนะครับ ตอนยังไม่ทำ มันต้องมี1มี2สับกันไป คือถ้าเกียร์2ต้องให้มันได้รอบมันแล้วต้องไปให้เร็วครับ ถ้ามันเจอเนิร์ดๆก็ไม่ไปครับ มันต้อง1 2 1 2ผมก็เลยลอง คลายตูดปั๊มดูคลายนิดนึงไม่เยอะ มันก็ ความรู้สึกต่างเลยครับ แต่ว่าควันจะช่วยๆนี่ประมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะครับ แต่ก็ดูรอบมันครับ นี่ครับ แต่ถ้าเร่ง มันตามตีนกว่ากันนะครับ คือแต่ก่อนน่ะผมยังไม่ได้เปลี่ยนท่อมัน ก็ต่างอยู่นะแต่ว่ามันความรู้สึกมันยังไงอ่ะ มัน บอกพูดไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆ มันก็โอเคกว่าเดิมแต่พอผมเปลี่ยนท่อดู ไอเปลี่ยนท่อนี่ตอนผมเปลี่ยนท่อนี่ไม่ได้หวังเพื่อ อะไรนะครับไม่ได้ว่ามันจะแรงขึ้นหรือไม่แรง แต่พอเปลี่ยนแล้วคือความรู้สึกคือรอบต้นอ่ะมันจะไม่หนืดๆ เพราะว่ามันเกียร์ shuttle ไฮดรอลิก shuttle ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์เนี่ย มันจะหนืดๆเวลาออกตัวเนี่ยมันจะออกแบบหนืดๆอ่ะมันต้องรอรอบนิดนึงแต่ผมเปลี่ยนท่อไปเฮ้ย ต่างครับ4 นิ้ว 3 หรือ 4 นิ้ว ไม่แน่ใจจำไม่ได้ น่าจะ3 นิ้วมั้งครับ3 นิ้ว เพราะว่าอีกเส้นหนึ่ง ตอนนั้นสั่งมาใส่ L47 ด้วยน่าจะ3 นิ้วนะ นี่ครับ รอบปกติมันก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับถ้าใส่เกียร์ไปเลยก็จะประมาณนี้บือ ดินแข็งครับ ไอ้ แต่ก่อนเดิมๆเนี่ยคือเกียร์2เนี่ยต้องให้ได้รอบแทบจะไถไม่ได้ครับเกียร์2ใครใช้ M62 อยู่มีแนวทางอะไรแนะนำด้วยครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ต่างเดิมนะผมทำแค่นี้ ต่างเยอะเลยครับประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอีกนี่ถ้าติดหนักๆก็ควันประมาณนี้ครับ ก็คือผมไม่ได้เร่งช่วยเมื่อกี้ก็คือปล่อย สปริงปั๊มอะไรไม่ได้เปลี่ยนนะครับคลายตูดปั๊มนิดเดียวแค่นั้นครับ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมครับประหยัดกว่าเดิมๆอีกผมก็ แปลกวะ ควันโชยๆ เจอแต่นาน้ำครับ ไม่ค่อยเจอนาแห้งครับ นี่ครับรอบ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบ นิดนึงสัก 1,500 เสียงมันจะไปอีกเสียงหนึ่งเลยครับ เสียงมันจะต่างเลยครับ ดินแข็งนะครับไถก็ลึกอยู่นะครับ นี่ครับไถก็ประมาณ สั่นๆนิดนึงครับเอาเองถ่ายเอง นั่นก็ มาไถเหมือนกันครับ ทีมงาน คนละบ้านนะครับ สงสัยปรับนาด้วยครับฝั่งโน้น L50 กับ L40 ครับ โอ้ มีเครื่องเสียงกระหึ่มเลยครับรถข้างๆ นี่ครับออกตัวถ้าสมมติออกตัวก็จะควันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง เหยียบสัก 1,500 ดู นี่ 1,400 ครับ ถ้าเหยียบมันเกียร์สองอ่ะถ้าเหยียบหนักๆอ่ะคือมันไปเร็วเลยครับแต่ว่า ร่องไถร่องสุดท้ายมันจะเปิดกว้าง แล้วรอบต่อไปเราก็ต้องเร็วเร็วให้มันทันให้มันประมาณเดิมครับ มันถึงจะไปกบรอยเดิมครับ ถ้าวิ่งช้ามันก็ไม่กบมันก็เป็นร่องครับ เนี่ย ผมไถก็ประมาณนี้ครับถ้าไถปกติ นี่ครับรอบประมาณ 1,300 ครับ ก็จะประมาณนี้ครับแต่มันไม่ค่อยมีนาแห้งครับฤดูกาลเมื่อกี้นาปัง นาปีเสร็จก็คือลงไถลงปั่นมิตรนาน้ำครับนี่ครับ ทีนี้นาปัง ก็จะเกี่ยวประมาณเมษาหลังสงกรานต์ไปครับ ผมก็เช็ครถเกี่ยวต้องเช็ครถเกี่ยว ช่วงนี้ก็ว่างก็ต้องรีบไถให้ได้เยอะที่สุดครับ ดูเสียงดินโอ้อย่างเป๊ก แต่ว่าเข้านาปีอ่ะฝั่งนี้เขาเรียกฝั่งทุ่ง ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำครับแต่ปีนี้ยังไม่น้ำครับ แล้วก็ ถัดขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งก็เรียกเป็นเหล่า ฝั่งนู้นแห้งครับ แต่ปีที่แล้วไม่แห้งครับจมกระจายเลยครับปีที่แล้ว นี่ครับ ก็ประมาณ 1,200 ครับถ้าไหนปกติ แต่ผมว่าไม่มันก็ยังเร็วอยู่นะผมว่า ดินมันแห้งด้วยเหรอครับ นี่ครับ วันนี้ประมาณ 17-18 ไร่ครับ มาคันเดียวครับ 47 คนขับกลับบ้านครับน้องกลับบ้าน ออกมา9 โมงครับ ก็น่าจะ ได้เกือบค่ำหมดเลยครับไปเรื่อยๆครับ เติมน้ำมันมา1,000ครับเมื่อเช้า ดูรอบครับ เห็นช่อง สาวดำซิ่งอ่ะเสียดมครับพี่ดม น่าจะแกออกรถใหม่ครับ แกบอกไม่แรงเหมือนที่คิดไว้ ผมความรู้สึกเดียวกันเลยครับไม่แรงเหมือนที่คิดไว้ ตอนได้รถใหม่ๆก็ ลงไถนาน้ำด้วยครับวันแรก ไม่แรงเหมือนที่คิดไว้ความรู้สึกเดียวกันเลย ก็เลย แต่ว่าลุงผมอ่ะ แกอยู่กับรถไถรถเกรดเดอร์พวกนี้มานานเขาบอกว่ารถใหม่อ่ะ มันจะทำให้เปลืองมันก่อนผมก็ไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ยทำไมเปลืองอย่างวะประมาณ100 ชั่วโมงหรือเหมือนรถเกรดรถเดอร์อะไรเกรดเดอร์อะไรแกแหละแกอยู่กับบริษัทใหญ่ๆมันจะเปลืองมันก่อนประมาณ100 ชั่วโมงหรืออะไรแล้วจะเข้าสู่สภาวะปกติ อันนี้ผมก็ไม่ฟันธงว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่าแกก็เป็นช่างครับทำปั๊มทำอะไร เก่งครับ ผมบอกว่าไม่ไหวมาดูให้หน่อยแกว่าใช้ไปก่อน ก็ใช้ได้100 ชั่วโมงครับไม่ไหวครับมันก็กินเหมือนเดิม แรงก็ไม่มาสักทีก็เลย มันก็เขาทำให้ประหยัดเนาะแต่ว่าผมก็ทำใจนะ ถ้าคายตูดปั๊มผมว่ามันต้องกินกว่าเดิมความรู้สึกคือควันมันเยอะกว่าเดิมยังไงมันก็ต้องจ่ายน้ำมันเยอะมันก็ต้องกินแต่ว่ากลับเป็นว่าประหยัดกว่าเดิมอ่ะเพราะว่า มันเร่งน้อย แล้วไม่ต้องเร่งเยอะไม่ต้องเค้นคันเร่งเยอะไงครับไม่ต้องกระทืบหนักๆไม่ต้องกดตีนหนักๆมันก็ไปอ่ะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับก็ไม่รู้ถูกผิดยังไงอันนี้คือประสบการณ์จริงที่เจอครับ47ผมก็ทำครับทำตั้งแต่ปีแรกเหมือนกันครับ47ผมตอนนั้นพ่อทำครับพ่อทำให้เพราะว่ามันรถ12 ปีแล้วครับตอนนั้นผมก็อายุแค่เท่าไหร่เอง15มั้งครับ น่าจะประมาณ14 15ตอนออก47นะ อันนี้ก็ ดูครับครูพักรักจำครับไม่ก็มีลุงมีพ่อที่ เขาอยู่กับรถพวกเครื่องจักรกลหนักมานานครับเขาก็ทำให้ดู เป็นลูกน้องเขามานาน <laughs> อยู่กับแมคโครรถอะไรเยอะ ก็เลยทำ ลองดูครับ ก็โอเคครับไม่ผิดหวัง นะครับ ก็ไม่ ได้แนะนำว่าต้องทำนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบครับของผมก็โอเคถูกใจครับ พ่อก็ของพี่อันท่อซิ่งครับ แข็งแรงครับโอเคเลย โอเคครับเดี๋ยวผมทำงานแล้วกันครับฝากติดตามช่องสหายชาวนาด้วยครับ ครับสวัสดีครับ